คือจริงๆแล้วงบประมาณหรือรายได้ที่รัฐบาลได้จาก ตัวบุหรี่หรือยาสูบเนี่ย กำไรของโรงงานยาสูบก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่จริงๆอีกส่วนหนึ่งก็คือรายได้ที่มาจากภาษี นะคะก็คือเหมือนเงินมันจะเข้ามาสองทางเนาะก็คือภาษีเนี่ยที่ได้จากยาสูบเนี่ยค่ะ มันมันได้ทั้งจากบุหรี่ไทยและบุหรี่นอก นะแล้วปกติเนี่ยถ้าเกิดการปรับภาษีที่ดี นะคะ ที่ดีเนี่ย เงินได้จากภาษีเนี่ยจะเพิ่มขึ้น นะร่วมกับอัตราการสูบบุหรี่ที่ลดลงด้วย นะคะ ดังนั้นรายได้ส่วนนี้ที่เป็นของที่จะเข้าสู่รัฐเนี่ย ก็คิดว่าอาจจะยังไม่ต้องกังวลว่ามันจะน้อยลงเนาะคิดเองก็คิดยังคิดว่า น่าจะเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้น นะคะถ้าเกิดว่า เอ่อเป็นไปตามเจตนารมณ์ในการปรับตรงนี้จริงๆนะคะซึ่ง จริงๆตั้งแต่เรามีการปรับภาษีนะคะครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีสาม สามห้าเนาะตอนนั้นเนี่ยภาษียาสูบที่ที่ประเทศเราเก็บได้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าล้านเท่านั้นเอง นะทีนี้พอมันมีการปรับอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปนะคะปรับอัตราภาษีมาสิบกว่าครั้งแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเนี่ยภาษีที่เราได้จากยาสูบเนี่ยมันอยู่ที่ หกหมื่นกว่าล้าน นะคะ ก็มันมันขึ้นขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยส่วนเนี้ยคิดว่า รายได้ของรัฐบาลน่าจะเพิ่มขึ้นเนาะทีนี้ในส่วนของอีกรายได้อีกส่วนหนึ่งก็คือกำกำไรของโรงงานยาสูบนะเพราะว่าเออจริงๆตัวโรงงานยาสูบเนี่ยจริงๆตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะเป็น ไอการยาสูบประเทศไทยใช่ไหมคะหรือยสทเนี่ย
การ
ตามพรบเขาก็กำหนดไว้เลยว่า ค่าใช้จ่ายทุกอย่างหักหลังรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วเนี่ยคือส่งเข้าเข้าเข้าคลังเข้ารัฐเนาะ เดิมเนี่ยไอตัวรายได้ส่วนเนี้ยมันกับภาษีที่เก็บได้มันจะพอๆกัน มันจะล้อล้อกันมาเลยเช่นถ้าเกิดเราเก็บภาษีได้ประมาณ หกหมื่น กว่าล้านเนี่ย รายได้ของโรงงานยาสูบที่ส่งเข้ารัฐเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันเนาะประมาณ หกหมื่น กว่าล้านเหมือนกัน แต่เพียงแต่มาช่วงเมื่อปีหกสิบเนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็นเป็นโครงสร้างภาษีที่มีปัญหาเนี่ยรายได้ตรงนี้มันลดลงไปค่อนข้างเยอะ นะคะเอ่อพอมันลดลงไปค่อนข้างเยอะเนี่ยตรงเนี้ยที่ที่ที่มันกระทบอยู่ ส่วนหนึ่ง นะคะก็ตกอยู่ประมาณหมื่นกว่าล้านที่หายไปนะคะแต่ทีเนี้ยไอ้รายได้ตรงเนี้ยมันจะกลับเข้ามาเพิ่มหรือไม่เนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของทางโรงงานยาสูบเลยว่า เขาเขาจะไปแข่งกับบุหรี่นอก ได้ไหมยังไงอันนี้นะคะอันนี้ยังอาจจะยังคาดการณ์ไม่ได้ว่าเพราะเราไม่รู้ว่ามันมันมีปัจจัยหลายอย่างซึ่ง เอ่อ ส่งผลต่อการวางกลยุทธ์ของเขานะคะ อันนี้ อันนี้อาจจะเราอาจจะต้อง ต้องเฝ้าระวังและจับตาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ คือถ้า
อาจารย์เสริมเสริมหมอเกตนิดนึงนะคุณก้อยคือนอกจากว่าพอขึ้นภาษีแล้วรายได้ของรัฐจะมากขึ้นนะนี่เป็นหลักการการขึ้นภาษี
ค่ะ ค่ะได้
เราก็จะพบว่าคนสูบบุหรี่จะน้อยลงนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงคนที่ป่วยและตายจากโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่โดยเฉพาะคนป่วยที่ต้องมารักษาพยาบาลที่เมื่อกี้อาจารย์บอกปีหนึ่งปีหนึ่งรัฐต้องเสียเงินตั้งแสนสี่หมื่นล้านบาทในการรักษาพยาบาลเนาะโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่เนาะนี้พวกเราในที่เราทำงานในสถานประกอบการต่างๆเนี่ยบางทีเราก็จะเกิดคำถามนะคนที่สูบบุหรี่อยู่ใช่ไหมจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไม แบบแบบที่ก้อยว่านะคือมองจากมุมมองของนักควบคุมยาสูบเราก็ว่าเออบุหรี่แพงคนจะได้สูบน้อยลงใช่ไหมแล้วก็เออตัดสินใจเลิกซะเลยแต่มุมมองคนบริโภคอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าพวกคุณน่ะขึ้นภาษีให้มันแพงทำไมสินค้ามันต้องราคาถูกนะเออถ้าสมมุติว่า เออยังไงดีอ่ะโทรศัพท์ที่แบบ แปดพัน บาทลดเหลือสัก เท่าไหร่ดีห้าร้อยบาทเนี่ยลูกฉันจะได้เอาคนละเครื่องเลยจะได้เรียนหนังสือได้ใช่ไหมหลายคนก็จะคิดเนี่ยเอ๊ะพวกนักควบคุมยาสูบนี่มาทำให้สินค้าราคาแพงฉันเดือดร้อนใช่ไหมอันนี้เราต้องทำความเข้าใจนะคะว่าบุหรี่อ่ะมันไม่เหมือนสินค้าปกติใช่ไหมมันเป็นสินค้าที่ทำลายสุขภาพอ่ะเหมือนสมมุติว่าปืนกระบอกหนึ่งอ่ะราคาเท่าไหร่แปด แปดพันบาทนะอาจารย์ไม่เคยซื้อปืนใช่ไหมบอกโอ้โห
อืม
เราลดราคาเลยเหลือ กระบอกละร้อยบาททุกคนไปซื้อปืนหมดมันแปลว่าอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นสินค้าพวกที่แบบมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพมันต้องยิ่งแพงเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากทำความเข้าใจแบบที่ก้อยพูดอะถูกแล้วล่ะถ้ามันแพงขึ้นแพงขึ้นแล้วมันทำให้เราเนี่ยแทนที่จะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้ออาหารซื้ออะไรให้ลูกให้ภรรยาให้ครอบครัวเราเลิกเลยดีไหมนะคะอาจารย์ก็คิดว่าต้องทำความเข้าใจประเด็นนี้นะบางคนก็แบบโกรธพวกเรานะเอ๊ะเขามีแต่ช่วยกันทำให้สินค้าราคาถูกทำไมพวกควบคุมยาสูบทำให้ขึ้นภาษีทำให้บุหรี่ราคาแพงขึ้นนะคะค่ะ
อืม
ก็
มีมีอีกประเด็นประเด็นหนึ่งค่ะ ที่ที่คุณก้อยพูดว่าเอ้ยบุหรี่ราคาแพงขึ้นไอ้อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเป็นร้อยหนึ่งแล้วมีรายได้วันละสามร้อยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ เออ
จริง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 สมมุติเนี่ยจริงๆมันอาจจะกันเงินไว้ซื้อบุหรี่อย่างเดียวไม่ได้เนาะมันอาจจะต้องเก็บส่วนหนึ่งไว้รักษาตัวเองด้วย
เศรษฐกิจ
เนาะ
อืม
มันมันเลยจะทำให้ว่ามันต้องเอาเงินไปเสียค่าที่ต้องซื้อบุหรี่แล้วเนี่ยมันอาจจะต้องเก็บเงินอีกร้อยหนึ่งด้วยซ้ำเนาะเก็บไว้ไปซื้อประกันสุขภาพให้กับตัวเองนะคะเพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่คาดการณ์ได้แน่นอนว่าสุขภาพคุณจะแย่ลงเรื่อยๆ
อืม อืม ค่ะ
ตรงเนี้ยมันมันเลยมันเลยไม่อาจจะมองไม่ได้ว่า หลักเราต้องจ่ายเงินแค่ค่าบุหรี่อ่ะมันจริงๆมันต้องเป็นการจ่ายเงินค่าสุขภาพเพิ่มเพิ่มอีกด้วย
อืม
นะคะ
ค่ะ
อืม โหอันนี้อันนี้ชัดเจนเลยค่ะเพราะว่า <laughs> คือต้องต้องแบบเหมือนคล้ายๆรายได้มาเท่าไหร่นี่คือมีรายจ่ายอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆในส่วนโครงการพอทำแล้วเนี่ยมันจะมีบุคคลต้นแบบหลายๆคนนะคะที่เขาก็ใช้โอกาสจากการที่บุหรี่ขึ้นราคาแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นตัวจุดประเด็นทำให้เขาแบบต้องเลิกแล้วเพราะว่า
อืม
เขาเรียกอะไรคือเดิมปกติเนี่ยที่ที่ก้อยเคยฟังนะคะจะเป็นลักษณะว่า คือเขาจะมีเงินสำหรับกินอาหารในหนึ่งมื้อเนี่ยห้าสิบบาทแต่ว่าเขาเฉลี่ยแล้วในหนึ่งมื้อห้าสิบบาทเนี่ยเขาจะต้องเอ่อเอาเงินส่วนหนึ่งอะค่ะแบ่งเพื่อไปซื้อบุหรี่ในแต่ละละมื้อที่เขาทานปรากฏว่ามันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทานอาหารได้แบบคนอื่นทั่วๆไปเขาก็ได้กินแค่ข้าวสวยกับ ไข่ดาวแค่นี้ค่ะอันนี้มันก็เลยเป็นเป็นตัวบ่งบอกเลยเนาะว่าถ้าแบบยังยังยังสูบบุหรี่อยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้คุณคุณภาพชีวิตหลายๆอย่างเนี่ยมันถูกแปรเปลี่ยนไปและยิ่งที่ที่คุณหมอเกตบอกเออมันจริงๆเนาะคือหมายถึงว่าคือแทนที่จะคิดแค่เอาเอาไปซื้อยาสูบแต่คุณก็ต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะเก็บไว้รักษาตัวในในในอนาคตด้วยเพราะอย่างที่อาจารย์อาจารย์เล็กก็บอกไปแล้วว่าการเจ็บป่วยที่เกิดจากการสูบบุหรี่อ่ะมันมีการรักษาที่ค่อนข้างใช้เวลานานค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแล้วจะรับรองได้ยังไงว่าในอนาคตเนี่ยประกันสุขภาพต่างๆที่เรามีอยู่มันจะครอบคลุมทำให้เราแบบสามารถที่จะได้รับการรักษาได้อย่างมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่คิดว่า สำหรับคณะทำงานในสถานประกอบการที่ฟังอยู่อันนี้เป็นตัวหนึ่งนะคะที่คิดว่าน่าจะเอาไปทำให้พนักงานเนี่ยได้เห็นความสำคัญในจุดนี้แล้วก็ถือโอกาสตรงนี้ในการมาช่วยหนุนเสริม